ถ้าคุณไม่กดไลค์คุณต้องโดนจิมตา การทำประตูแบบด้านที่ถูกต้อง บอส เข้าหากัน ถ้าเข้าหากัน ซีรีส์สปรังกี้ เข้าหากัน ส่วนฉัน เข้าหากัน การทำประตูแบบผิดด้าน บอส ด้านนอก ถ้าสองบาน ซีรีส์สปรังกี้ โรงลา ส่วนฉัน แยกออก โง่ไหม คุณต้องการเพลงใน บอส ชอบเพลงอะไร ท่าม ชอบเพลงอะไร ซีรีส์สปรังกี้ชอบเพลงอะไร ส่วนฉันชอบเพลง เอาเพลงอื่นมาสาย แปลกๆ คนในที่เป็นเจ้าของ บอส เป็นคนปลูกช่อง ท่าม เป็นคนประกาศช่อง ซีรีส์สปรังกี้ เป็นผู้เออเรอในเกม AI ฉัน เป็นผู้ดูแลช่อง
แล้วคนนี้คือใครอ่ะ
คอม แต่คอมาจากแปลกๆหน่อย คุณชอบตัวละครในบาง ถ้าคุณกดไลค์คุณจะได้ตัวเท ถ้าคุณกดติดตามคุณจะได้ตัว Roblox ถ้าคุณคอมเมนต์คุณจะได้ตัว Roblox อีกตัวหนึ่ง ส่วนฮีโร่บายทำทุกอย่าง เอาจริง คลิปนี้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์